ที่ผมเนี่ยรอฟังเพลงนี้ว่าจะเป็นเพลงแบบแนวไหนนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุก T-Pop นะครับเป็น
รอ official เลยฮะว่าเอ๊ะ official ของ เพลง ไอนี้เนี่ยในรอบนี้จะเป็นยังไง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Idol Live TPOP นะครับวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าตามสัญญาหลายๆคนคงน่าจะได้เห็นว่าเอ๊ะ ผมเชิญศิลปินคนไหนมานะฮะวันนี้นี่ ผมบอกเลยว่าเป็น ศิลปินค่ายหนึ่งที่ผมอยากเชิญมาคุยมากๆเลยก็คือ DM66 เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับน้องก็ได้ปล่อยเพลงออกมาก็คือน้องก้อยเนาะได้ปล่อยเพลงคิดถึงเธออยู่นะมาพอดี นี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่โอ้พุ่งทะยานขึ้นสู่หลักล้านวิวไวมาก ผมกล้าพูดเลยว่าล้านวิวไวมากๆนะฮะ ล้านวิวไวมากซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่าเพลงล้านวิวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ยืนยัน แล้วที่อยากให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเฮ้ย เนี่ยแหละครับคือศิลปินตัวจริง นะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับน้องก้อยนะครับ น้องก้อยพร้อมหรือยังครับมาแล้วน้องก้อยเชิญเลยครับน้องก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เย
โอ้โหยินดีต้อนรับน้องก้อยเข้าสู่รายการนี้นะฮะต้องถามน้องก้อยก่อนเลยครับเป็นยังไงบ้างหลังจากเพลงคิดถึงเธออยู่นะเนี่ยกระแสตอนนี้หลักล้านวิวแล้วเป็นไงบ้างครับ
้ ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ อย่างที่ก้อยรู้สึกเลยนะคะ ก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แล้วก็อยากขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันเนาะว่าแบบน้องก้อยเองก็สามารถที่จะทำเพลงออกมาในลักษณะคือล้านวิวเนาะตอนนี้นะครับ น้องก้อยช่วยอธิบายเพลงนี้นิดนึงครับว่ามันเริ่มต้นมาจากตรงไหนฮะสำหรับเพลงเพลงนี้อะครับ
ค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะก็เริ่มมาจากที่ว่าก้อยเนี่ยก็คิดว่าเราน่าจะสามารถแบบสื่อความรักออกมาในรูปแบบของ4ฤดูค่ะเพราะว่า Koi no kisetsu อะค่ะโคอิเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันแปลว่าความรักแล้วก็คิเซสึเนี่ยแปลว่าฤดูกาลแต่ว่าโนะเนี่ยมันเป็นคำเชื่อม <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็เลยแปลว่าฤดูกาลแห่งความรักเราก็เลยอยากจะทำเพลงที่สื่อถึงความรักใน4ฤดูค่ะ
เห็นทราบว่ามันจะมีเรื่องของฤดูใบไม้ผลิเนาะที่ก้อยชอบถูกไหม
ใช่ค่ะก็ชอบฤดูใบไม้ผลิที่สุดค่ะ
คือจำได้ว่ามันมีสัญลักษณ์ที่ก้อยใช้ก็คือตัวที่เป็น ใบไม้ร่วงเนาะใบไม้เนาะ
ใช่ใบเมเปิล
ใบเมเปิล ก้อยช่วยอธิบายนิดนึงครับว่ามันเป็นยังไงมันเป็นสัญลักษณ์แบบไหนเอ่ยช่วยเล่าให้ผมนิดนึงครับ
อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่สมัยก้อยเนี่ยอยู่มตอนนั้นม5มั้งคะแล้วก็คือก้อยอ่ะมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงพอดีก้อยไปเรียนประมาณเดือนนึงนะคะแล้วเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยคุณแม่ที่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะที่เป็น host family เนี่ยเขาก็ตั้งชื่อญี่ปุ่นให้ก้อยก็คือชื่อจะเป็นโมมิจิซึ่งแปลว่าใบเมเปิลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก้อยทำผมสีแดง <laughs> เขาก็เลยแบบว่าโอเคเห็นแล้วแบบนึกถึงใบเมเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันเป็นใบเมเปิลเนาะซึ่งอย่างที่บอกว่า ใบเมเปิลนี่ก็คือเป็นสีส้มเลยใช่ไหมครับคือเป็นความชอบของก้อย ส้มนี่คือสีที่ ส่วนตัวของก้อยเลย
ไม่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวก็ชอบสีแดงที่สุดค่ะ
โอ้โฮ <laughs>
สีแดงคือ character อาจจะเหมือนแบบไม่ได้เป็นคนชอบสีแดงนะแต่จริงๆแล้วสีแดงคือสีโปรดของก้อยเลยค่ะเพราะฉะนั้นก้อยจะอินกับแบบพวกเทศกาลคริสต์มาสอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้คือน่าสนใจมากๆเลยครับคือสีแดงนี่เป็นสีที่คริสต์มาสเนาะแล้ว
ค่ะ
ใกล้ก็ใกล้ถึงแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะครับใกล้จะถึงธันวาแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อะ อะ เห็น ล่าสุดก็คือล้านวิวเนาะเป็น MV ตัวแรกที่ในค่ายที่ได้ล้านวิว นะครับ ก็อยากให้เล่าถึงการถ่ายทำ MV นิดหนึ่งครับว่า MV เพลงนี้เนี่ยนะครับ ถ่ายทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เบื้องหลัง MV นี้นะคะก็คือจะใช้เวลาในการถ่ายทำเนี่ยประมาณ2วันแล้วก็วันแรกเนี่ยเราจะไปถ่ายที่ลพบุรีถ้าดู MV แล้วเนี่ย location ที่มันเป็นแบบทางรถไฟเป็นกลางแจ้งอะค่ะอันนั้นก็คือ ถ่ายที่ลพบุรีก็คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ร้อนมากร้อนแบบเมฆไม่มีเมฆเลยท้องฟ้าใสมากแล้วก็คือเราก็ต้องเป็น feel แบบอากาศเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือเหงื่อนี่คือแบบหยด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 แล้วอะค่ะ ใช่แล้วก็วันที่2เนี่ยจะเป็นการที่แบบถ่ายทำในกรุงเทพก็แบบเป็นคาเฟเป็นอะไรอย่างนั้นนะคะซึ่งวันที่2อาจจะชิลกว่าวันแรกแต่ว่าใช้เวลาถ่ายวันที่2อะนานกว่านะคะคือวันที่2เนี่ยถ่ายทั้งวันเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็น feel แบบไม่เหนื่อยเท่าวันแรกค่ะ
อืม พอทราบแล้วนะครับต้องเรียกว่าคือถ่าย2วันเนาะก็คือ
<chuckles> ใช่ๆ
ใน MV เนี่ยเรื่องราวใน MV ของแต่ละฉากนี่ก็น่าสนใจมาก อันนี้คือเราคิดเองด้วยไหมตัวเนื้อหา MV เนี่ยครับ
อันนี้ก้อยไม่ได้คิดนะคะแต่ว่าคือทีมงานเนี่ยเขาก็มีมาบอกก้อยว่าเขาอะพยายามจะเหมือนแบบผูกความชอบของก้อยแสดงตัวตนของก้อยอะผ่าน MV อย่างเช่นแบบก้อยเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟเป็นคนที่ชอบไปสรรหาคาเฟ่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็แบบเอาเข้ามาใน MV นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบสื่อถึงความเป็นตัวของก้อยค่ะ
อืมอันนี้คือน่าสนใจมากๆครับ อืม มันจะมีล่าสุดเนาะที่ ก้อยเองก็เพิ่งมีงานตัว Meet and Greet ไป
ค่ะ
1M นะครับก็ได้เจอ FC แบบใกล้ๆเลยรู้สึกไงบ้าง งานนั้น
ก็จะบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีใจมากๆเลยเพราะว่าตั้งแต่แบบช่วงโควิดอะคือเราก็แบบไม่ได้เจอแฟนคลับไม่ได้เจอคนอื่นเลยไม่ได้ออกงานใดๆเลยค่ะแล้วเหมือนแบบพอกันแบบกลับมาออกงานครั้งเนี้ยเราก็ได้เจอแบบพี่ๆแฟนคลับคนเดิมๆที่แบบหน้าตาแบบเฮ้ยคนเนี้ยที่เขาตามเรามาตั้งแต่สมัยแรกๆที่เราทำไอดอลแล้วนะแล้วเขาก็ยังมา support เราจนถึงทุกวันนี้อยู่อะค่ะมันก็เป็นความรู้สึกแบบปลื้มใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ happy มากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าห่างหายจากการแสดงบนเวทีไปนานแล้วค่ะ
อืมถึงขนาดมีของขวัญพิเศษเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ก็วันนั้นก็คือของขวัญแน่นมากเลยแบบที่ทางค่ายเตรียมไปให้กับแบบแฟนคลับที่ไปหาก้อยในวันนั้นนะคะก็คือจริงๆนี่ยังแอบอยากได้เองเลย
อืม
<chuckles> มีของหลายอย่างมากแบบบางอันแบบเป็นที่ทับกระดาษหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยก็อยากได้มากค่ะ <chuckles>
อืมใช่ๆจำได้ว่ามีที่ทับกระดาษเนาะแล้วก็มี
ใช่ที่ก้อยทำหน้าแบบเนี้ย
<laughs>
<chuckles>
คือจะบอกเลยว่าจำได้ว่าแบบมันมี หลังจากนั้นเนาะก็มีแฟนคลับซึ่งเราก็เห็นรูปแฟนคลับที่ไปร่วมกิจกรรมเนาะ เราเองก็ happy นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก้อยเองเนี่ยก็ผลงานเนาะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเฮ้ย ครบรอบ1 ล้านวิวนะครับภายในเวลาแบบ
ค่ะ
จำได้ไหมว่าวันที่เราปล่อย MV นี้ประมาณกี่เดือน
อะไรนะคะ
จำได้ไหมครับว่าวันที่เราปล่อย MV วันแรกเนี่ยจนถึงวันเนี้ยมันประมาณกี่เดือน
น่าจะปล่อยวันที่22ตุลามั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะวันที่22ตุลานี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งอืมใช่ค่ะ
อื
เดือนนิดๆประมาณนั้น
ม ใช่ก็1ล้านวิวประมาณเดือนนิดๆนะครับก็ ยืนยันเนาะว่าเป็นศิลปิน มากๆนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับอะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็
ครับ
เขาเรียกว่าก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกับทางเพจนี้อะค่ะ
ผมคือจะบอกว่าต้องเล่าให้ฟังงี้ก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเราดูก้อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราดูแค่เพลงอย่างเดียวเนาะก้อยก็มีในเรื่องของการทำ Vlog ทำขนม ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าทำขนมเนี่ยมันมี ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก้อย
การทำขนมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือการทำขนมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ จะว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะถึงแม้ว่าก้อยจะทำขนมมาหลายอย่างแล้วอะค่ะเพราะว่าเวลาทำขนมแต่ละทีอะคือส่วนผสมอะมันต้องจะต้องแบบเป๊ะนิดนึงไม่งั้นอะรสชาติมันจะมีความคลาดเคลื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบวัดแล้วก็ต้องตวงต้องละเอียดนิดนึงคือปกติแล้วก้อยอะเป็นคนที่แบบก็ไม่ค่อยละเอียดหรอกแต่แบบเวลาทำขนมอะมันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบสูตรเป๊ะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งของการทำขนมก็คือถ้าเราทำมันไม่อร่อยอะแล้วเราถ้าแบบเราจะทิ้งอะเราก็เสียดายใช่ไหมเราก็ต้องแบบกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบบางทีก็จะรู้สึกแบบ เอ๊ะมันดีไม่ดีแบบเราต้องแบบถ้าเราจะกินของที่ไม่อร่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็คือของที่เราทำมันก็คือความรับผิดชอบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
ก็อย่างที่บอกครับว่ามัน คลิปที่เป็น ตัวที่เป็นอะไรนะ ตัวที่เป็นทำขนมเนาะก็ตอนนี้ คลิปออกหรือยังครับคลิปออกหรือยัง
อ๋อที่ออกขนมมาเหรอคะที่ทำขนมมาเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อออกแล้วค่ะมีอันนึงที่ก้อยเป็นการไลฟ์ขอบคุณกลุ่มแฟนคลับก้อยค่ะคือกลุ่มแฟนคลับก้อยเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่าก้อยคาเฟ่คือก้อยไม่ได้เปิดคาเฟ่แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าก้อยคาเฟ่เนี่ยเป็นชื่อกลุ่มแฟนคลับแล้วก็วันนั้นเนี่ยก็คือเหมือนครบรอบ1ปีของการที่2ปีมั้งถ้าก้อยจำไม่ผิดของการที่มีกลุ่มก้อยคาเฟ่ขึ้นมาก้อยก็เลยไลฟ์ทำขนมแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าแฟนคลับคนไหนตอบคำถามถูกอ่ะก้อยก็จะเอาขนมที่ก้อยทำในไลฟ์เนี่ยไปแจกให้กับแฟนคลับค่ะซึ่งจะบอกว่าการไลฟ์ทำขนมเป็นอะไรที่ยากมากทำขนมเนี่ยก็ไม่ง่ายนะแต่ว่าไลฟ์ไปด้วยแล้วต้องทำขนมไปด้วยเนี่ยเหนื่อยยิ่งกว่าอีกค่ะเพราะแบบเหมือนเราต้องตีแป้งแล้วปากเราก็ต้องพูดตลอดใช่ไหมคะมันเหมือนแบบเราไปออกกำลังกาย
<chuckles>
cardio อะไรแบบนั้นเลยทีเดียว
อืมน่าสนใจครับต้องเรียกว่าทำขนมนี่แฟนคลับก็ได้อร่อยไปด้วยนะฮะต้องเรียกอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะก็เมาไปทำขนมไปแล้วก็เหนื่อยไป
<laughs>
<chuckles>
คือจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ทำขนมอย่างเดียวสิครับมันมีกาแฟด้วย ต้องถามก้อยก่อนว่า
อาใช่ๆ
ก้อยเป็นคนชอบกาแฟเหรอครับ
ใช่ค่ะก้อยเป็นคนที่เรียกว่ากาแฟเนี่ยเป็นเหมือนปัจจัยที่5ของก้อยเลยใช่ไหมปัจจัย4เราก็จะมีอะไรนะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกาแฟคือปัจจัย5ของก้อยค่ะ
อืมอยากให้เล่านิดนึงครับในเรื่องของกาแฟที่ก้อยทำ
ก็ล่าสุดเนี่ยมันมีYouTube ใช่ไหมคะของช่องค่าย DM66 ที่เป็นคอนเทนต์ของก้อยรีวิวเครื่องชงกาแฟก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้วเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากหาอะไรทำแล้วเราก็จะเอ้ยเครื่องชงกาแฟของ Nespresso รุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นแบบเครื่องภายนอกมันสวยมากก็เลยแบบซื้อมาลองแล้วซื้อมาลองแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำแบบคอนเทนต์รีวิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองทำดูแล้วก็ในเขาเรียกว่าอะไรในกล่องอ่ะมันจะมีเมนูมาให้ด้วยอะค่ะเป็นแบบว่าเมนูการทำกาแฟที่สรรสร้างด้วยเครื่องชงของ Nespresso เราก็เลยแบบอ่ะงั้นเรามาลองทำตามเมนูนั้นดูซึ่งวันที่ถ่าย vlog อ่ะก็คือก้อยอ่ะไม่เคยมีการแบบว่าลองทำเมนูนั้นมาก่อนเลยก็คือเหมือนลองแบบลองสดไปเลยอะค่ะณตอนนั้น <chuckles>
อืมก็คือเหมือนกับเป็นการลองกาแฟสดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็คือไม่ใช้
อืม
stand in ไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรมาก่อนเลยก็คือถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็คือไม่รอด <chuckles>
<laughs> แล้วตอนนั้นก็คือรอดใช่ไหมคะ
รอดค่ะรอดอยู่เหมือนกันแต่ก็ทุลักทุเลอยู่นะเบื้องหลังนี่ก็คือแบบจานชามหรือว่าแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เละเทะอยู่เหมือนกันค่ะเบื้องหลัง
<laughs> อืมซึ่งอย่างที่บอกครับใครอยากดู กาแฟที่ก้อยทำหรือแม้กระทั่งเบเกอรี่เนี่ย ช่อง DM66 เลยครับ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะลองไปดูกันนะคะ <laughs> ว่ามันจะไปเอาใจช่วยก้อยอะไรอย่างนั้น
อา อืม มันอยู่เรื่องหนึ่งก็คือที่เป็น จำได้ว่าจะมีเรื่องที่เป็นในลักษณะของ Photobook
ค่ะ
เห็นพูดถึง Photobook ก็คือเป็นอัลบั้มรูปครั้งแรกเนาะอยากให้ก้อยเล่าถึง
ค่ะ
Photobook นิดหนึ่งครับ
คือก้อยจะต้องบอกเลยว่า photobook อันเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบว่าก้อยอะตั้งใจมาก คือเราก็มีการคุย concept กับพี่ๆทีมงานแล้วแหละว่าเราจะสื่อออกมาแบบยังไงอะไรยังไงประมาณจะทำรูปออกมา concept ไหนเนี่ยค่ะ ทีเนี้ยไอเดียของก้อยก็คือว่าก้อยอยากจะเสนอไลฟ์สไตล์ของตัวเองลงไปในหนังสือ photobook ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากรูปเนี่ยก็จะยังมี content ที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของก้อยตัวตนของก้อยทุกอย่างอยู่ในเล่มนั้นค่ะ ก็เลยจะบอกว่าตอนนี้นะคะก็เหมือนเขากำลังเปิด pre-order รอบ2อยู่นะคะ ใครที่พลาดรอบแรกไปเนี่ยก็คลิกเข้าไปสั่งที่เพจ DM66 รอบ2ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าคุ้มจริงๆค่ะ
อืมคือจะบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับน้องก้อยเนาะแล้วแบบอยากที่จะแบบสั่ง photobook เนี่ยนะครับ photobook นี่ก็ รู้สึกจะเล่มละ490ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่จะบอกว่ามีแบบเนื้อหานี่คือแบบเยอะอัดแน่นมากคุ้มที่สุด ถ้าเกิดว่าแบบว่าใครอยากรู้จักตัวตนของก้อยนะคะ สั่งเลยค่ะ
อืม นะฮะเอาง่ายๆว่าใครที่เป็นแฟนคลับน้องก้อยเนี่ยผมเชื่อว่าคุ้มค่านะครับ ซื้อกันยังครับ
ค่ะ
ซื้อกันยังครับคนที่คอมเมนต์มาเนี่ย
<laughs>
<laughs> คนที่คอม กันยังครับ <laughs> อ่ะเห็นมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะก้อย
ตอนนี้ใช่ค่ะมีโปรโมชั่นด้วยรู้สึกจะเป็นการส่งฟรีหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เรื่องรายละเอียดค่ะก็สามารถดูได้ที่เพจ DM66 เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับคือ photobook เนี่ยเป็น <tsk> เป็นเรื่องที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นเนาะว่าก้อยเองอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานเต็มที่มากๆนะครับ
<chuckles>
แล้วใครที่ได้เห็นผลงานของก้อยเนี่ยมันยืนยันเนาะว่ามันจะมีทั้งเบื้องหลังมันจะมีทั้งเพลงที่ก้อยเองก็
ขอบคุณ
ออกมาแล้วนะฮะแต่อยากให้เล่าถึงไอตัวที่เป็นวิดีโอเบื้องหลังนิดนึงเห็นบอกว่าอะไรนะ ถ่ายกัน2วันติดแล้ว มันมีช็อตที่ว่าอะไรนะต้องไป ทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วลองเล่าตรงนั้นนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ตรงไหนคะ
ตรงมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมดูเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นหรอกนะครับก็
อ้าว
มันจะมี <chuckles> ช็อตหนึ่งที่ก้อยเองอะก็เหมือนกับงอนนิดหนึ่งมันเป็นฉากไหนเอ่ย
อ๋อฉากงอนใช่ไหมคะมันจะเป็นฉากแบบตอนเริ่มเลยที่ว่าก้อยเนี่ยเหมือนกำลังรอแบบเอ้ยทำไมแบบคนที่เรารักอะนะนั่นเขารับบทเหมือนเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยก็คือแบบทำไมมาช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบงอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบตอนนั้นอาจจะนึกถึงจินตนาการตัวเองแบบว่าตอนนั้นแบบสมมติเราหิวข้าวหรือไงไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนงอนแล้วทุกคนแบบแฟนคลับทักว่านี่ก้อยงอนหรือก้อยหิวข้าวกันแน่นะ
ใช่ครับ
<chuckles>
เดี๋ยวๆๆๆๆ
ก็อาจจะแบบจินตนาการว่าตัวเองหิวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวก้อยหิวข้าวนี่ก็คืออารมณ์นี้เลยเหรอครับ <laughs>
เออมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่แบบมันถ่ายทอดออกมาแบบนั้น <laughs> คือเราแบบพยายามนึกสถานการณ์จริงไงว่าแบบว่าเอ๊ะถ้าเรางอนอะเราจะออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกลายเป็นเหมือนเราหิวซะอย่างนั้นเลย
<laughs> อืมคือเอาง่ายๆว่าแบบตอนแรกผมก็คิดในใจเอ๊ก้อยงอนหรือก็ผมก็มองว่าเฮ้ยก้อยมันหิวข้าวหรือเปล่าวะหรือ
ค่ะ <laughs> ทำไมรู้คะ <chuckles>
<laughs> หรือว่าเฮ้ยเราต้องการเอาอาหารกล่องไปให้ก้อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ <chuckles>
<laughs>
แต่จริงๆคือก้อย อืม อะ มันมีเรื่องที่ว่าอะไรนะมีงานอัปเดตมาก็คือธันวาเนาะใช่ไหม
ค่ะ
อืมรอ นิดหนึ่งครับเผื่อหลายๆคนจะได้ตามครับ
อ๋อเดือนธันวาคมนี้นะคะก็จะมีงาน fansign ของก้อยอยู่นะคะสำหรับเรื่องแบบพวกรายละเอียดหรือกิจกรรมเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องเช็คกับทางเพจอีกทีนึงค่ะซึ่งตอนนี้ก็ที่แน่ๆเลยก็คือมีงาน fansign เพราะฉะนั้นใครที่พลาดไม่ได้เจอก้อยในงานMeet and Greet ที่ผ่านมานะคะก็ปีนี้นะคะก็อยากให้มาเจอกันอีกเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะส่งท้ายปีนี้แล้วเนาะก็อยากให้มาเจอกันนิดนึงเนาะคิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานเลย ใครที่บอกว่า
ใช่ๆ
ก้อยแล้วไม่มานะโป้ง
เนี่ยโป้งแล้วนะครับ
ยกนิ้วให้ไม่ได้แปลว่าดีนะคะแปลว่าโป้ง
เนี่ยมีคนโป้งแล้วนะครับ
<chuckles>
<chuckles> มีคนโป้งแล้วนะมีคนโป้งไม่ได้มางานนี่คือโป้งแล้วนะครับ ผมเลยนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
<chuckles>
<laughs>
แล้วพี่จะมาด้วยไหมคะมานะมา <laughs> มา
โอ้โฮ
ทำคอนเทนต์มาเจอก้อยหน่อย <chuckles>
เออถ้าอยากให้พี่มานะครับรบกวนทางค่ายนะครับส่งหมายมาให้เลยนะ ถ้า
<laughs> แท็กไปเลยนะคะ <chuckles>
ถ้าทางค่าย ใช่ถ้าทางค่ายอนุญาตให้ผมมานะครับก็นิดหนึ่งครับฝากทางค่ายเชิญเลยครับขอบคุณครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวอยากให้น้องก้อยฝากผลงานเลยครับผมเชิญครับ
ได้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะขอฝากผลงานเพลงคิดถึงเธออยู่นะนะคะ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลงานเพลงเดี่ยวเพลงแรกของก้อยเลย ซึ่งก้อยตั้งใจทำแล้วก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกในเพลงเนี่ยให้กับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบ feel good อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าenergy บวกที่ก้อยถ่ายทอดลงไปในเพลงเนี่ยจะสื่อถึงคนฟังได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ตามช่องทางข้างล่างเลยครับผมไว้ให้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ช่องทางข้างล่างเลย
ใช่ DM66 ทั้ง IG Facebook แล้วก็ YouTube เนาะแต่ถ้าใครอยากจะติดส่วนตัวก็มี
ค่ะ
Facebook เนาะใช่ไหมก้อย
ใช่ค่ะ มี Facebook ก็คือ Koi no kisetsu ค่ะ ก้อยรู้ว่าทุกคนต้องคิดว่ามันอ่านยากแน่ๆ
ใช่
<laughs>
นี่ผมขึ้น Facebook ไว้ให้ด้วยอ่ะ ครบ
น่ารักที่สุดขอบคุณนะคะ
หมดทุกอย่างแล้ว
<laughs>
<laughs> ผมขึ้นไว้หมดทุกอย่างเลยครับคือจะบอก เป็นแฟนคลับของก้อยเนี่ยนะครับ ไปตามก้อยนะครับแล้วก็ไปตาม ค่าย DM66 นะฮะเพราะว่า DM66 เองเนี่ยก็มีศิลปินที่ปล่อยผลงานมาเยอะมากครับทั้ง วงไอมี่เองหรือแม้กระทั่งแบบ น้องก้อยเองนะฮะก็ปล่อยผลงาน แต่ว่าค่ายนี้คุณภาพจริงๆ นะฮะต้องเรียกว่าค่ายนี้คุณภาพมากๆครับอ่ะจะบอกอย่างนี้ว่ามีหลายๆคนอ๋อแสดงความยินดีก็มีนะฮะบอกว่ายินดีกับผลงานก้อยด้วยครับ
ค่ะ
โอ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
้ คือจะบอกเลยว่าผลงานก้อยเนี่ยล้านวิวใกล้จะ 1.1M แล้วนะอีกไม่นานเนี่ย
อะไร
นะฮะ
ขอบคุณทีมปั่นวิวค่ะ <laughs>
ใกล้แล้ว ใช่ <laughs> ต้องเรียกว่า 1M แล้วนะไม่นานเนี่ยจากที่ผมไปส่องดูเนี่ยอีกไม่นานเนาะจะ 1.1M แล้วนะครับ ก็ จริงๆอย่างที่ผมบอกครับว่ารายการของเราเนี่ยนะครับมันก็ตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้วเนาะอยากให้ก้อยพูดถึงไอ้นิดนึงครับว่าผลงานของก้อยตอนนี้ก็เพลง ก็ซิงเกิลหน้านี่เมื่อไหร่คะต้องถามอย่างนี้ก่อนเลย
คือตอนนี้ก็มีการเริ่มคุยกันแล้วว่าเพลงต่อไปเนี่ยจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงดีค่ะ ซึ่งถ้ามันเป็นไปตาม plan นะคะ เพลงที่2เนี่ยมันก็จะเป็นสื่อถึงฤดูหนาว เพราะว่าจะวนตามฤดูกาลของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือใบไม้ร่วงแล้วก็จะฤดูหนาวใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละค่ะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ
ครับอย่างที่บอกครับว่า ใครที่รอฟังเพลงของก้อยเนี่ยใจเย็นๆนะครับ2นี่ใกล้จะมาแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะมา ก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่นะฮะต้อง
<chuckles> ต้องไปรอลุ้นกันค่ะ
นะฮะ
<chuckles>
ต้องไปรอลุ้นกันเอานะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาคุยในIdol Live TPOP เนาะอยากเข้ามาคุยในตอนของก้อยเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาคุยได้ที่นี่เลยฮะตามเพจต่างๆที่ผมขึ้นเลยครับแล้วก็เนี่ยแฮชแท็กเนี่ยฮะ Idol Live TPOP เนาะได้เข้ามาตอบนะฮะว่าเฮ้ยเราได้ดูตอนที่สัมภาษณ์ก้อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าใครอยากจะแบบติดตามข่าวสารเนาะครับก็
ค่ะ
ครับเพจเราฮะ Gurugunza24 นะครับเป็นเพจที่ ติดตามข่าวไอดอลทั้งไทยทั้งต่างประเทศแล้วก็รวมไปถึงวงการเพลงด้วยนะครับ ต้องเรียกอย่างนั้นนะฮะคือครบหมดทุก นะครับ เรียกว่าครบจบที่เดียวเลยนะฮะ ก็ ก้อยครับที่วันนี้ได้มานะครับ ขอบคุณมากครับก้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ครับวันพรุ่ง ในเทปหน้านะฮะศุกร์หน้าครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
เย
ย
้ <chuckles>